อาจจะจับปั๊บจะปั๊บไปอย่าเพื่อนมาดิ ก็ โอ้ยมาดิครับอย่างแรงแล้ว มาดิครับผมตีแรงกว่า โอ๊ต อืมวุ้ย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 ขอโทษขอโทษ ไม่ต้องมาแล้วมาฟันกันเลย แรงแรงกว่าโทษที โอเค มาดิครับเข้าหัวหนึ่งที สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Rust Mobile ครับอีกหนึ่งเกมเอาชีวิตรอดนะครับที่ดังมากๆใน พี ซี นะสำหรับเกม Rust ณ ตอนนี้ครับเข้ามาลงใน mobile กันแล้วนะครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนที่เล่นเกมในเอาชีวิตรอดเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับซึ่งที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ครับจะเป็นในส่วนของตัวทดสอบนะ ซี บี ที นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเกมเปิดแบบเต็มๆแล้วเนี่ยเกมจะสามารถเล่นได้ฟรีนะทั้งใน iOS และก็ Android เลยครับซึ่งหัวใจหลักของเกม Rust Mobile เนี่ยจะเป็นการเอาชีวิตรอด การค้นหาทรัพยากร คราฟของ สร้างฐาน ป้องกันตัวจากศัตรู และเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายต่างๆครับ ซึ่งในเวอร์ชันมือถือเนี่ยการควบคุมจะง่ายขึ้นมากๆครับ และเล่นสนุกสุดๆครับผม รวมไปถึงภาพของเกมนะที่บอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะ สวยเกินมือถือจริงๆอ่ะเหมือนยกในส่วนของตัว พี ซี เข้ามาในมือถือเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งโหมดที่เมย์เล่นนะตอนนี้ครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้เลยโหมดมาตรฐานนะครับก็สามารถเข้าไปแล้วก็เจอคนอะไรแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าดูเดือดมากผมก็เข้าไปเล่นมาแล้วโอ้โหโดนยิงไม่หยุดนะฮะก็มีเพื่อนจะดีมากๆนะครับผมรวมไปถึงโหมดท้าทายนะครับผมที่เรียกได้ว่าจะตึงกว่าคือสามารถโจมตีได้ตลอดเวลาเลยนะฮะก็เป็นโหมดที่บอกว่าใครอยากตึงๆโหมดนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วเราเข้าเกมมาแล้วครับผมผมขอมาพูดคุยในส่วนระบบเกมกันก่อนและกันนะฮะอันนี้ก็เป็นโหมดที่เรียกได้ว่าเป็นโหมดที่เอาไว้ฝึกการเล่นนะครับก่อนที่จะไปลุยในโหมดที่ตึงๆนะครับก็จริงๆโหมดนี้สำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโหมดที่ดีนะครับแนะนำให้มาลองเล่นกันก่อนนะครับเพื่อเรียนรู้ระบบต่างๆของเกม Rust Mobile ครับโดยหลักในเกมนี้นะครับเริ่มต้นมาเนี่ยเราก็จะได้เกิดมานะครับตัวเปล่าแล้วก็มาฟาร์มของต่างๆหลักก็จะเป็นฟาร์มต้นไม้ฟาร์มหินอะไรแบบนี้แล้วก็สร้างบ้านอะไรแบบนี้ซึ่งนี่ก็เป็นบ้านที่ผมสร้างขึ้นมานะครับนี่ไงเท่ไหม บอกเลยว่าดูดีจัดๆนะครับทุกคนซึ่งระบบการในส่วนของ craft เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับกดสร้างมาเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างมีของอะไรต่างๆที่เราสามารถ craft ได้บ้างคือสามารถ craft ในตัวได้เลยก็จะแบ่งในส่วนของของต่างๆเนี่ยอยู่หลายจุดมากนะฮะนี่ฮะอาวุธปงอาวุธปืน ก่อสร้างทรัพยากรอุตสาหกรรมต่างๆคือบอกเลยว่าระบบของเกม Rust ในคอมเนี่ยมีอะไรต่างๆมากมายครับในมือถือก็มีเช่นกันครับและภาพในเกมนี่บอกเลยว่าสวยสุดๆนะฮะดูดิ ดูบรรยากาศดิครับนี่ฮะมีบงมีบ้านด้วยนะครับผมเป็นบ้านผู้เล่นอื่นใช่ไหม หรือเป็นบ้านร้างไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเราก็จะได้สำรวจสำรวจครับ ตอนนี้เรามีของอะไรบ้างขอดูแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหบอกเลยว่าของเต็มตัว จัดของสักแป๊บหนึ่ง นี่ทำลายฮะ อืมทำลายหาของครับผม สวย เก็บให้หมด แต่บรรยากาศสำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่า คือถ้าเราพูดคำว่าเป็นเกมมือถืออะภาพมันสวยมากนะฮะ ดูดิ ดูบรรยากาศเดี๋ยวทุกคน อันนี้ก็เป็นไอเทมฟรีนะ ผมแนะนำก็ถ้าช่วงต้นเกมเนี่ย ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย ถ้าคุณเอ่อสร้างบ้านใกล้ริมน้ำเนี่ย คุณก็มีโอกาสได้ในส่วนของอาหารค่อนข้างง่าย เพราะว่ามันจะมีทั้ง ฟักทองแล้วก็ข้าวโพดนะฮะอืมนะ เราหาของกันก่อนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบการหาทรัพยากรนะครับ ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมชอบนะ ที่คุณสามารถตีเนี่ย แล้วคุณเลื่อนเมาส์ ไม่ใช่เลื่อนเมาส์ เลื่อนมือเนี่ยให้ตรงไปในส่วนของตัวนี้นี่เห็นปะ ตรงตัว X เนี่ย หรือว่าเป็นตัวจุดต่างๆของตัวเนี้ย ก็คือมันจะเป็นเหมือนการแบบ เพิ่ม critical นะฮะ นี่นะอันถ้าเป็นหินก็จะแบบนี้ มันก็จะแบบ ฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม ตีแป๊บเดียว นี่อะไรแบบนี้เลยนะฮะ ก็ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้การการหาทรัพยากรเนี่ย มีอะไรทำมากขึ้น คือไม่ได้แบบ ยืดตีเฉยๆอ่ะ คุณต้องแบบนี่สับนี่อะไรแบบนี้ อ่า ก็เป็นอะไรที่ดีนะ เออ ถือว่าดีครับ มีอะไรทำมากขึ้น อันนี้มันบ้านใครอ่ะ อุ้ย ประตูเปิดด้วย ขอประตู อืม ขอประตู อืม อืม เปิด ไม่มี โอ้โหละ ร้อยเก้าสิบเก้า น่าจะตีประมาณแปดวัน และหนึ่งสิ่งครับในเกมนี้บอกเลยว่า map เกมนี้ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ เลื่อน map ให้ดูครับ นี่ใหญ่ไหมทุกคน นี่ยังมีมี airdrop ด้วยว่ะทุกคน airdrop ลงตรงกลางว่ะ โอ้โห ไม่ไปได้ไงอย่างเงี้ย ต้องไปแล้วล่ะ โอ้โห เปิดมาเจอ airdrop อย่างนี้ ไปครับทุกคน ผจญภัยกันดีกว่า แต่ว่าการที่เราไปตีบ้านอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นเนี่ยภัยคุกคามระดับสูงนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณเข้าไปที่ safe zone เนี่ย ป้อมปืน หรือว่าอะไรต่างๆนั้นจะยิงคุณด้วยแล้วเพลงอะไรตื่นเต้นจังวะ แล้วก็อีกหนึ่งระบบที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะ นั่นก็คือระบบในส่วนของการบำรุงรักษาอาณาเขตครับ คือคุณจะต้องใส่ของเนี่ยเพื่อเป็นการ นี่เป็นการบำรุงอาณาเขตตัวเอง ถ้าคุณไม่ใส่ของเนี่ย บ้านของเราก็จะถูกก็จะผุพัง แล้วก็จะถูกยึดได้นะครับ ก็เป็นระบบที่ผมว่าเออเจ๋งดีนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากคือคุณสามารถอัปเกรดบ้านนะฮะแบบที่ใช้ในส่วนของ อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยได้เลยก็คือแบบอัพแบบทั้งบ้านได้เลยที่แบบเฮ้ยไม่ต้องมานั่งอัพทีละอันน่ะก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะระบบนี้ผมค่อนข้างชอบเนี่ยสมมติคุณกดอัปเกรดปุ๊บปุ๊บ นี่เราจะอัปเกรดปุ๊บยืนยันปุ๊บนี่ฮะ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็จะอัปเกรดจุดที่สำคัญก่อนนี่เป็นเหล็กละอ่าอะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับผมอ่ะซึ่งเมื่อกี้เราจะไปเอา airdrop ใช่ไหม airdrop ยังอยู่ปะไปฮะเราติ๊ก airdrop เลย แต่เรามีปั๊มน้ำมันตรงนี้เราไปปั๊มน้ำมันก่อนปั๊มน้ำมันเออโอเค เมื่อกี้ผมเห็นม้าจริงๆผมมีม้าอยู่นะ มีระบบขี่ม้าด้วยนะเกมนี้ <laughs> ม้าผมไปไหนแล้ววะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นจุดฟาร์มนะฮะแหมสรุปได้ไปไหม airdrop วันนี้จะเป็นจุดฟาร์มนะครับก็เป็นเหมือนเหมืองนะฮะก็จะมีของให้ฟาร์มรวมไปถึงในส่วนของ airdrop นะฮะก็แนะนำครับถ้าเจอเหมืองแบบนี้นะครับลงมาเนี่ยดูดิ โอ้แล้วดูได้หมวกจราจนด้วยว่ะทุกคน เฮ้ย ติดตั้งเลย โอ้โหไง บอกเลยว่าลงมานี่มีแต่ของดีๆ โอเค ฟาดด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกของต่างๆด้วยนะครับ นี่พวกแร่ ที่เอาไว้ต้องใช้นะ พวกโลหะเนี่ยยังไงก็ต้องใช้นะครับ เพราะว่าการจะคราฟของดีๆเนี่ย ทรัพยากรดีๆก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ ข้างในมืดมากเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห วัสดุแผงโซลาร์เซลล์ด้วย ว้าว พลังงานไฟฟ้า โอเค ตรงนี้เราไปกันต่อ โอ้โห ตรงนี้ก็มีหนึ่งกล่อง ชุดดำน้ำอ่ะทุกคน ยังไม่ทันลงน้ำเลยชุดดำน้ำมาแล้วนะฮะ ข้างล่าง โอ้ย กล่องเพียบ โอ้โห รวยแย่ ถังออกซิเจน โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ดำน้ำสบายแล้วอย่างนี้ เราลงมาสุดทางนะทุกคน ถือว่าของดีนะครับ แนะนำถ้าสร้างบ้านใกล้ๆได้ก็สามารถลงมาฟาร์มได้ตลอดอะ เพราะว่ามันมีทั้งแร่แล้วก็มีทั้งส่วนของ airdrop ด้วยนะครับ เป็นกล่องของ อ่า drop ของ drop ของ เดี๋ยวเราวิ่งออกจากนี้ก่อน เฮ้ย ผมได้ยินเสียงสัตว์ป่าแถวๆบ้านนะทุกคน กวาง ยิงไปก่อนหนึ่งที บ้าเอ้ย ยิง ชาร์จยิง อืม โอเค ได้กวางว่ะ ล่าสัตว์ป่าครับทุกคน สวยอยู่ โอเค อืม อืม เอาเลย นี่ฮะ ได้เนื้อกวางว่ะทุกคน อืม นี่ฮะ โอเค อันนี้กวางนะ มันไม่ มันไม่โจมตีเราอยู่แล้ว เราได้ของมาแล้วก็ไปย่างที่บ้านเลยแล้วกันครับผม นี่ฮะ แคมป์ไฟฮะ เนื้อกวางย่าง สวย เนื้อ นี่ย่างสุก อื้อหือ บอกเลยว่า เห็นแล้วหิวเลย แล้วก็ในส่วนของระบบการคราฟของนะ คุณก็สามารถมานี่ มาในส่วนผังเทคโนโลยีครับ นี่ฮะ คราฟของได้เนี่ย ได้ของต่างๆมาครับ นี่การต่อสู้ เฮ้ย นี่มันปืนนี่หว่า เฮ้ย หน้าไม้ ปืนฉมวก ระดับสองนี่เราต้องปลดล็อกก่อนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรารออัปเกรดครับ จะได้อัพปงอัพปืนนี่ จะได้มีปืนดีๆแล้ว นั้นเรา นี่ฮะ ยี่สิบเก้านาทีครับทุกคน เรียกว่า อันนี้ของเอาไปยาวๆอ่ะนะฮะ ก็ใช้เวลาตามจริงด้วยนะครับ ยี่สิบเก้านาทีคือ ยี่สิบเก้านาทีในชีวิตจริงด้วยนะ เอ่อ มีบำรุงรักษาอาณาเขตอันนี้เรา ข่าวกองรู้สึกว่าได้ของมาปะ นี่ไงถอดรหัสได้ โอเคฮะ เป็นการ เพิ่มในส่วนของระดับข่าวกองครับ โอเค คือบอกเลยว่าระบบเกมเยอะมากนะฮะ มีอะไรทำเยอะจริงๆ เฮ้ย นี่ไงม้า ม้าของเราหรือเปล่า น่าจะใช่นะ นี่ไง ให้อาหารก่อน ขับขี่ไปครับ อืม ไง ไปทุกคนขี่ม้าครับ นี่เกมนี้ขี่ม้าได้ด้วยนะ นี่ฮะ โอ้โห ดูดีปะ มาเลย ตรงนี้น่าจะมีที่สำรวจอยู่นะ มีคนหรือเปล่า ไม่รู้ครับ อ้อมๆไว้ เรา เดี๋ยวเราทิ้งม้าตรงนี้ อืม เอาไปเลย กินอาหารก่อน อืม เติมเลือดม้าก่อน โอเค ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันร้างนะครับภัยคุกคามระดับต่ำนะ แต่ก็มีของให้ฟาร์มอยู่นะครับ นี่อันนี้เรามีของให้ฟาร์มอยู่ อืมเก็บไว้เก็บไว้เฮ้ย อาจจะจับปั๊บจะปั๊บไปอย่าเพื่อนมาดิ ก็ โอ้ยมาดิครับอย่างแรงแล้ว มาดิครับผมตีแรงกว่า สวย มีอะไรบ้างธนูล่าสัตว์ เรามีธนูเรามีแล้ว เบสบอลแอปเปิลโอเค นี่มีอะไรบ้างโอเค ที่โดนตีไปหน่อยนึง เฮ้ยนี่กล่องอะไรอ่ะ โอ้โหมีหน้าไม้ด้วย กล้องวงจรปิดโอ้โหสวย มีของนะฮะตรงนี้เอ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห รวยแย่อย่างนี้รวยแย่ดิครับ ดู ของเยอะมาก อือมีสั้นด้วยโอ้โห ของเต็มหมดเลย มีสิบผมมีบัตรเอาไว้เข้าจุดต่างๆด้วยนะครับนี่ไงที่เราได้มา เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เครื่องย่อยเหรอ อ๋อย่อยของ อันนี้คืออะไรนี่ ใช้สร้างชุดเกราะอ๋ออุ้ยอ๋อนี่ย่อยเป็นเศษเหล็กได้ โอ้นี่ดีอยู่นะ โอเค ข้างบนเหมือนจะมีของนะ มีอะไรอ่ะดูขึ้นแป๊บ อ๋อมีจุดข้างบนด้วยนะฮะ อ่าฮ่าดูดิ ฟาร์มที่เดียวก็อิ่มแล้ว มีมีดด้วยโอเค อุ้ย ของเยอะเนี่ย อุ้ยชุดป้องกันสารเคมี สวยครับ ถังเบียร์ โอเค นี่เราเคลียร์หมดแล้วปะโอ๊ต โอเค เลือดไม่ลด อุ้ยธนู compound หรอ compound bow เหรอครับ โอเคเก็บหมด หน้าไม้น่าจะดีกว่าไหม ไม่มั่นใจเลย ย่อยของกันครับ อือหือบอกเลยว่า แค่นี้ก็คืออิ่มแล้วอะ <laughs> อิ่มมาทั้งตัว โอ้โหแล้วนี่อะไรอีกเนี่ยโอ้โหเก็บหมดเก็บหมดอือหืออือหือ เราควรเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนนะครับทุกคน <laughs> มาที่เดียวคืออิ่มจัดตอนนี้นะผมเคลียร์ของเรียบร้อยฮะถึงเวลาเราจะลุย ตรงไหนดีตรงกลางไหมเอ้า เป็นค่ายโจร อ๋อมันจะมีบอกถ้าเกิดเราได้บัตรต่างๆมาครับว่าตรงไหนมี มีคงมีของอ๋อนี่ไง บัตรเขียวเฮ้ยอย่างนี้เราไปตรงนี้ดิ นี่ไงมีทรัพยากรห้องเขียวนี่บัตรเขียวนี่ว่า แต่ว่าเราควรจะใส่ชุดป้องกันรังสีไปครับโอเคแต่งตัวแป๊บไปทุกคนเตรียมตัวเรียบร้อยครับนี่ฮะใส่ชุดมาแล้วนะฮะไปครับลุยครับ โอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้ไปไกลเลยครับ ไปลองสำรวจเมืองกันสักหน่อยฮะไหนๆก็ได้ชุดกันรังสีมาแล้วจะได้ไม่โดนรังสีครับทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะว่า รถยนต์เหรอ อ้าวไม่มีไม่มีพลังงาน โอ้ยเจอรถยนต์ว่ะทุกคน แต่ไม่มีพลังงานนะสิ ขี่ม้าไปก่อนแล้วนะ <laughs> เราวิ่งมาสักพักใหญ่ๆเลยครับ นี่ฮะใกล้จะถึงแล้วครับข้างหน้าเราเลยครับทุกคน โอ้แต่แบบของมันล่อตา คือจริงๆอ่ะเราแบบเดินฟาร์มตามทางเนี่ย คือเป็นเกมที่แบบมีที่ฟงที่ฟาร์มเยอะมากนะดูดิ เนี่ยมันแบบมันมันมีจุดฟาร์มเยอะมากอ่ะ คือคุณสามารถแบบ เนี่ยเดินมาเก็บแล้วก็ฟาร์ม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 อะไรอย่างเงี้ย เยอะมากนะฮะ ตามทางคือแบบ มีแต่จุดฟาร์มอ่ะโหแล้วตรงนี้จุดฟาร์มเยอะมากใกล้เมืองด้วยหรือเปล่าครับ ไปเลยเจ้าม้า เราจะมาถึงแล้วทุกคน บอกว่าตอนนี้เดือดแน่ เริ่มติดตามฐานทัพคือภารกิจเหรอ อ๋อเนี่ยภารกิจครับทุกคน ท่าเรือประตูเขียวที่เราเอาบัตรเขียวมาใช่ไหม นี่ให้ภารกิจให้ทำด้วยนะครับ เราจะวิ่งมาตรงๆเลยเหรอผมว่าเราจอดม้าเราไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อไม่ปลอดภัยนะฮะโอเคน้องม้า ฝากด้วยเด้ออืม ฝากด้วยแต่ผม <laughs> ผมเก็บของอุ้ยหมวกหมวกจราจรอีกแล้ว แต่เรามีแล้วที่บ้านไม่เป็นไร ตรงนี้ภารกิจแล้วฮะ น่าจะมีคนหรือเปล่านะ ระวังตัวไว้ก่อนถือปืนระยะระยะ ตรงนี้คือภารกิจ อ๋อเนี่ยห้องเขียว เปิดเลย โอ้ my god อ๋อมันคือเลื่อนเหรอ อ๋อเลื่อนยังไงก็ได้ให้มัน อ๋อ โอเค เชื่อมต่อไฟฟ้าเรียบร้อย ประตู อันนี้คือเปิดแล้วปะ เปิดอันนี้เปิดแล้วนี่ ใช่ไหมนี่ไงเปิดประตูเปิดอืม เข้ามาแล้วทุกคน โอเคอุ้ย บรรยากาศนี่คือน่ากลัวจัดครับ ห้องนี้เหรอ เงียบเงียบจัง โอเคข้างบนนี่รูดบัตรอืมไง ห้อง safe ว่ะห้อง safe ว่ะ อุ้ยได้บัตรอีกอันนึงเหรออันนี้บัตรอะไรอ่ะ ตู้แล้วสีน้ำเงินว่ะโอเค เปิดมาได้อะไรฮะ ตัวปืนไรเฟิลว้าว สวยอยู่ ข้อมูลลับระดับกลาง สวยครับอันนี้คืออะไรอุ๊ย อุ๊ย กดแล้วเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คือรถไฟใต้ดินเหรอ ถึงแล้วปะ ว้าว อะไรวะเนี่ย มีอะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ย มีแต่ห้องว่ะทุกคน ผมคิดว่าน่าเชื่อมหลายที่แน่เลยอะ อ่ะเราเรียกแล้วเราไปไหนต่อ เราล่างสุด โอ้ นี่ไง เฮ้ยมีคนว่ะ โอ๊ต อืมวุ้ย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 ขอโทษขอโทษ วุ้ย ต้องมีปืน ผมว่าที่นี่น่าจะแบบ ของดีของเดือด โอ้ฮีนก่อนเลย โห ดันมาปะเนี่ย โหต้องมีปืนหน่อยทุกคน <laughs> เจอปืนนี้ไม่น่าไหว โอเคเรียกลิฟต์ก่อนฮะ ปิดก่อน <laughs> เอาไว้คราวหน้านะฮะอันนี้ยังไม่ไหวฮะคือเกมระบบอะไรมันเยอะมากนะฮะ คือแบบแค่คุณนั่งเล่นชิวๆคนเดียวอะฟาร์มเถอะนะฮะ มีไรฟาร์มเยอะมาก ใส่ชุดมากันรังสี แต่เจอปืนนะดิ <laughs> เจอปืนก็ไม่ไหวต้องใส่ชุดเกราะมาฮะถ้าจะมาตรงนี้นะผมว่าแถวนี้ไม่มีคนเลยเหรออ๋อมันมีโอกาสปรากฏนี่หว่ามันก็ไม่ได้เจอคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไปนี้เลยไหม ไหนก็มาละอืมไปที่เลยแล้วกัน <laughs> ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มแต่ว่าเราได้ของมาเอามา เอามาย่อยเนี่ยก็ถือว่า ได้ของคุ้มอยู่นะ ต้องสำรวจหมดจริงฮะ ช่องสำรวจเยอะมาก ต้องเดินสำรวจเลยสินะ น่าจะมีอะไรให้สำรวจเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ อุ้ยน้ำมันดิบ อุ้ยสวยได้น้ำมันด้วย แต่ละสีเหมือนจะของ drop ไม่เหมือนกันด้วยนะ เออใช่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  ต้องเอาสีแดงนะสีแดงดูได้ของดีอยู่เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ มีของแน่อย่างเงี้ยมีของแน่ เรือสินค้าเรือทุกสินค้าทุกคน โอ้โห เก็บจนกระเป๋าเต็มมาตอนนี้อันนี้มีของปะ อุ้ยมี โอ้โหโลหะชั้นสูงอุ้ยยี่สิบสามอัน อันนี้คืออิ่มคุ้มมากครับโลหะชั้นสูงนี่คือแบบคุ้มจัด อันนี้คือของแบบเต็มมากๆนะฮะ <laughs> โอ้แล้วกล่องมันเยอะมากๆอ่ะ โอเค ยังมีฝั่งนู้นให้ไปอีกนะ โอ้ตอนนี้คือเราได้ของมาเยอะมากๆนะครับดูจากของในตัวคือแบบ เป็นของไอ้นี่ซะส่วนใหญ่อะของที่แบบผมเนี่ยเป็นพวก เหล็กพวกโลหะ แล้วเรากลับมาที่ม้าครับบอกเลยว่าของเราฟาร์มมาคือเยอะมากนะฮะ จุดฟาร์มของสุดๆอะดูดิ เนี่ยโอ้โหแบบได้มาแบบเยอะมากๆนะฮะ แต่เราจะไม่ เราจะไปฟาร์มต่อบ่อขยะนะไหนๆก็มาตรงนี้ละไปเลยเพื่อนเจ้าม้า เราให้นายพักมาเยอะแล้วไปลุยกันต่อนะ บ่อขยะอยู่ข้างหน้าเราครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้น่าจะมีคนแน่นอนนะฮะ โอเค มองคนไว้ก่อนเข้าทางไหนเอ่ย นี่ไงทางเข้าอยู่ตรงนี้ฮะ จอดม้าไว้ตรงนี้เลยโอ้ย ม้าเลื่อนรถเลยโทษที เอาไปเลยน้องม้า ไปครับโอ๊ย หน้าไม้ อ่าอย่าคิดว่าไม่เห็นแต่ไม่เห็นจริงเมื่อกี้โทษที ไปก่อนหนึ่งนัด เออหลบดิ ไม่โดนหรอกเพื่อน อืมต้องยิงหัวต้องยิงหัว ขึ้นไปฟันมันไหม อืมขึ้นไปฟันมันไหม อืม ฟันขาเลยง่ายกว่า นะฮะเออโอเค ไปครับข้างในมีโอกาสเจอคนอยู่ ไหนคนเพื่อน อุ๊ยนั่นไง ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอาไปหนึ่งนัด ไม่รู้ยิงจากไหนดิไม่รู้ยิงไหนมันจะแบบ ไม่ต้องมาแล้วมาฟันกันเลย แรงแรงกว่าโทษที โอเค มาดิครับเข้าหัวหนึ่งที อิ่มคุ้มอยู่ หินก่อน มาเลยเพื่อนมาเลย ตรงนี้คือไอ้นี่ขยะใช่ไหม สำรวจครับทุกคนมีอะไรบ้างเมื่อกี้เราเจอไปแล้วสามเฮ้ยข้างข้างบนมี มีทางขึ้นปะ นี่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  เฮ้ยทางขึ้นว่ะทุกคน เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยตรงนี้มีของมีของแน่ การหนึ่งใบเรามีแล้วนี่การนี้ มีแจ็คเก็ตกันหนาวด้วยว่ะทุกคน สรุปมีบอทอยู่สามตัวนะเมื่อกี้ที่เราจัดการหมดละ เรามีเครื่องย่อยกันอีกแล้วครับผม ถ้าผมดูตอนนี้เนี่ยผมจะเคลียร์นะ ฟาร์มของเดียวแล้วฮะ ก็ถือว่าสบายๆอยู่ตรงนี้ ก็คือพวกกล่องพวกอะไรพวกนี้มันอยู่รอบๆเลยนะ คือแบบคุณต้องแบบต้องฟาร์มจริงๆอ่ะต้องแบบเดิน สำรวจจริงๆครับเยอะมาก โอเค ดูดิ กล่องอยู่แบบเต็ม map อ่ะเออมาฟาร์มทีคือแบบคุ้มอะฮะทุกคน ถ้าดูน่าจะเคลียร์แล้วครับไปฮะทุกคนกลับบ้าน ไปครับของกันดีกว่า วิ่งกลับบ้านครับทุกคนยาวๆฮะ นอกจากม้าเราเหนื่อยฮะ มาเดินฟาร์มนี้ก่อนแล้วกันครับกระท่อมที่ถูกทิ้งร้าง อืม กระท่อมที่ถูกทิ้งร้าง ปลาทูน่ากระป๋อง โอเคของเต็มหมดละ มันก็ดูเป็นที่ที่ไม่น่ามีอะไรนะเหมือนจะมีจุดที่มีพ่อค้าด้วยนะแต่ว่า พ่อค้าไม่อยู่แล้วนะ ตรงนี้ล่ะ อืม มีบัตรเขียว อืมไม่มีอะไรฮะ น่าหลับเป็นอาหารหมดเลยนะ ไม่ค่อยมีอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากอาหารนะตรงนี้ แต่คือแบบบรรยากาศแบบดูดีมากอะดูดิ โอ้ น่าแบบมาลงน้ำเล่นเลย ถ้าน้ำสะอาดอะนะ <laughs> เอ๊ะ นี่มันรถอะไรนี่ ซ่อมได้ไหม อุ้ยซ่อมได้ด้วย มีของพอดีว่ะทุกคน แล้วไปได้ปะเนี่ย โอ้นี่ไงเติมน้ำมันได้ เฮ้ย มีรถด้วยว่ะ ไปแล้วน้องมองน้องม้า ไม่รู้ว่าผมขับรถดีกว่าครับน้องม้า โอ้โหไง โอ้สบายแล้วมีรถอย่างนี้ โอเคครับ อือ รถก็ดูเอื่อยๆเหมือนกันนะ เอ้ยน้องกวาง เออไม่ได้นะ ผ่านจุดปลอดภัยนี่ขับชนกวางนี่ มันยิงเราตายเลยนะ <laughs> เอาไหวดีได้รถว่ะทุกคน ได้รถทิ้งม้าเลย <laughs> ไปรถกลับบ้านครับ อืม ถึงบ้านละ เออที่เราไปนั่งฟาร์มมานะครับ ก็เอาในส่วนของตัวเนี้ยเนี่ย ในส่วนของด้านขวาบนเนี่ย เอามาอัพของนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนั่งฟาร์มนะฮะ ยังไงก็ถือว่าบังคับเราต้องเล่นอ่ะ เออ ต้องไปนั่งฟงนั่งฟาร์มอะไรแบบนี้ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถมา craft คง craft ของได้นะฮะ นี่ฮะ craft ปืนได้แล้ว อ่า อะไรแบบนี้ เนี่ยนะ คือเราต้องหาของเราต้องจำว่าของต่างๆที่เรามาใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม อ่ะ ก็มานี้แล้วกันนะสำหรับเกม Rust Mobile ครับ ก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งเกมที่คุณจะใช้เวลาเล่นกับมันเนี่ยเยอะมากๆ เพราะเกมมันแบบมีอะไรให้ทำเยอะสุดๆนะครับผม ก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับเกม Rust Mobile ครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มัน และถ้าคุณเล่นกับเพื่อนนะจะมันสุดๆไปเลยนะครับผม เพราะว่ามีอะไรต่างๆให้ทำเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม การสร้างบ้าน การสู้นะครับ หรือแม้แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้ให้ครบทุกอย่างจริงๆครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามข่าวนะครับ ในส่วนของตัวเกม Rust Mobile ได้เลยนะครับ โดยสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับ ที่เว็บในส่วนของตัว Rust Mobile นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ